ก็วีดัดสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้ท่านกำลังชม อยู่กับช่องบอลบอลสกายนะฮะ ก็หลังจากที่ เราไม่ได้มาขับรถกันนานแล้ว โอ้ ลุยโคลนไม่ไหวลุยโคลนไม่ไหว โอ้ ทางดีๆมีไม่ขี่นะครับขี่ทางเหี้ยๆนะฮะ รถคันนี้ชอบทางเหี้ยๆครับ <laughs> โอ้เอาไงวะเนี่ยขึ้นทางไหนวะเนี่ยโอ้ยจิบหายแล้วไม่เคยมาขี่ด้วย <laughs> โอ้โห เป็นไงครับ บรรยากาศหนองโคตรได้โคตรดีเลยสัส โอ้มีบ้านจัดสรรด้วยใครได้บ้านเหล่านี้แม่งโคตรดีเลย นะ บรรยากาศโคตรสุดยอด ถนนอ้อมหนองเลยวะเนี่ย โอ้ เขตมีเจ้าของซะแล้ว หมดเลย อ่าเดี๋ยวไปขับรถเล่นกันเรา หาทางไปกันครับ มีทางไหนให้ไปได้มั้งวะ มาซิ่งกูลืมเติมน้ำมันมาด้วย ลืมดูน้ำมันด้วยว่ามีเท่าไหร่ เดี๋ยวหาทางลงก่อน เราจะหาทางไปกันนะครับ ไม่มีอะไรทำครับหาขับรถลงเนิน เปลืองน้ำมันนะฮะ ขี่แบบนี้เนี่ย เปลืองแต่ถ้าใจชอบสักอย่างไม่มีคำว่าเปลือง ไปดีไหมวะ โอ้ไปยากอยู่นะเนี่ยอย่าเสี่ยงเลย ไปนะมันอาจจะไปได้แต่กลับมันอาจจะกลับไม่ได้นะ <laughs> ไม่เสี่ยงดีกว่าเว้ย ไปทางนี้แหละกลับ โคตรมันน่ะ โอ้โหคุณผู้ชม มันจิบหาย นะ ขับโคตรมันนะคุณผู้ชม ก็ อันนี้ผมเอาไปทำทิ้งไว้ นะช่างก็มีเวลาว่างแค่ตอนเย็นทำให้ ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะฮะในการทำรถคันนี้ โอ้โห โดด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  เออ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 โดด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  ไอ้เหี้ยโคตรเลอะเลยสัตว์ ซุปเปอร์เลอะซุปเปอร์เลอะ โคตรมัน ตีปลาอะไรตรงนี้เพ่ได้ปลาวะ ได้วะหรือตีโบกนั่น ตีโบกนะ เออเปื้อนอีกแล้วครับนั่น ไอ้เหี้ยอย่างมัน มันสัตว์ครับพี่น้อง ทางดีๆไม่ขี่ครับขี่ทางไม่ดีฮะ ไปครับผมไปทั่วแล้วครับบัดนี้ ไอ้เหี้ยมันจะไปกูลืมไปเลย มันไอ้สัตว์ แต่โคตรมัน ไม่รู้ว่ามันไปไกลถึงไหนนะฮะเดี๋ยวจะลองไปดู อ๋อลืมเปิดสวิตช์ ยังว่าอยู่ทำไมสตาร์ทไม่ติด อาจจะแฮนด์บิดนิดหน่อยนะ แต่เดี๋ยวค่อยกลับไปแก้ที่บ้าน อ่าไงครับ บรรยากาศ ให้เอ็นตอแลสก็มี <laughs> นี่ฮะ ก็สายเข้าป่าเข้าดงก็อย่างนี้แหละครับ ไม่รู้มันจะไปได้ไกลถึงไหนนะลองขี่ขี่อ้อมๆเล่นๆดู แรงไม่ค่อยได้ด้วยเนี่ยโอ้ดูทางไม่ชิน โอ้ มีคนขี่เข้ามาลึกขนาดนี้เลยเหรอวะ ลึกขนาดนี้มันมีทางไปไหมน่ะ อ้อมไปทางไหนวะเนี่ย เอ้ยมันยังมีทางไปได้อีกเหรอวะน่ะโอ้หนามด้วย โอ้หนาม หนาม หนามล้วนๆเลย กูมาทางไหนวะเนี่ย โอ้ กูเลาะมาไหนเนี่ย แล้วมันมีทางไปต่อไหมล่ะเนี่ย ไอสัตว์มึงมาเนี่ย โอ้รถแรงจัด <laughs> ไอ้เหี้ย กูมายังไงวะเนี่ย เออ บรรยากาศโคตรดีเลยครับคุณผู้ชมเอ้ย เอา เอาไปบอลไปกันต่อยาวๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูน้ำมันก่อนมีน้ำมันไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย มุนนักลากกูโอ้ย สิ่งลืมดูไอ้เหี้ยน้ำมันหมดซะละมีไหมนะ โอ้เหลืออยู่หน่อยๆ ไปครับหาทางกลับบ้านกันต่อ อู้ขี่มายังไงเราดูด้วย โอ้ โอ้ย กลับไงวะเนี่ย อืม เอาเอาเอาหาทางกลับบ้านครับผม ตอนมามาได้ตอนกลับกลับยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> เอาแล้ว ไปครับ ออกไปข้างหน้านี่แหละครับ มันต้องมีทางกันเดี๋ยวเนาะ โอ้ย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  กูมาทำอะไรเนี่ย โอ้ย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  โอ้ยกูมาทำไงเนี่ยกูมาทำอะไรเนี่ย ใครพากูมาเนี่ยโอ้ย มีทางไปไหมพ่อบัดนี้ ต้องมีอ่ะเนาะ หวังไม่มีนะฮะ ขึ้นถนนใหญ่ฮะกลับบ้าน เอา สวยแล้วครับ อ่าทางนี้ไม่มีขึ้นไม่ได้นะไอ้เหี้ยก็เอาไอ้นั่นตันไว้ <laughs> เอาแล้วกู อุ้ย อุ้ยกลับทางเดิม อือกลางดงเลยบัดนี้ กลับเลยครับโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาทางไหนต้องกลับทางนั้นครับโอ้ยโอ้ย ไม่น่าเอาเลยกู อ้าวไม่เข้าเรื่องครับเป็นไงครับ มาแล้วกลับไม่ได้ <laughs> เออ พี่โก้ โอ้ไม่มีอะไรเยอะแบบโอ้ยมันมันมัน ก็สนุกดีฮะนานๆทีได้มาขี่มาบรรยากาศมันมันอย่างนี้มั่งเออ แตกอ่ะ มันจัด โคตรมันนะฮะ โอ้ โอ้ย โคตรสุด แม่ โคตรสุดได้ใจเลย มันที่หมายก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ มาขับรถเล่นหลังจากไม่ได้ลงมานาน มีธุระธุรังอะไรทำหลายอย่างก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปให้คุณผู้ชมดู ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ครับบ๊ายบายครับผม